สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้สิมาเตรียมของแกงเลียงเด้อใส่หมูหน่อยหนึ่งก่อนอื่นหั่นหมูไว้ก่อนเด้อหมูก็บ่เฮ็ดตอนใหญ่หลายเด้อต้องก็ให้เสียงห้องนำผิดกันพี่น้องทางพี่ผัดลิ้นน้ำอยู่หมูเฮาก็ซอยเสร็จเรียบร้อย
ข้าวโต
ต่อมาเฮาก็สิเอาเห็ดมาล้าง มีแบบรวมเลยอยู่นี่ค่ะ มีเห็ดขาว เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู อันนี้ผักกันผักขะแยงแล้วก็มีหมกบวบ มีหมกอึมีเห็ดเข็มอ่า
เฮ็ดเค้ก
มักเนี่ย
เฮ็ดไข่เฮ็ดกระตั้ง
เอาสิมาแยกเห็ดไข่นี่เลย
เข้าเข้าไปดูทรงเสื้อไปเข้า
ล้างเท่าละอย่าง
ไปดูทรงเสื้อไปไปเข้ามาพี่มาพี่ไปยังอะนะมาพี่มาดูทรงเสื้อพี่ไว้ไว้ไว้มามามา
นี่เฮาก็ล้างแบบเห็ดเป็นข้างไปข้างมันแล้วเด้อมักอึมีอยู่ซ้ำนี้แหละ มีสี่อย่าง เดี๋ยวจะตำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อแล้วก็ล้างผักต่อ
เขาสิใส่เป็นผักขะแยงนะจ๊ะบ่ได้ใส่ผักตู่
บ่มีอะ
เออบ่มี มีแต่ผักอีแงะบ้านเขาบ่ฮู้เอิ้นอิหยังบ่ได้ใส่ผักแมงลักนะจ๊ะเห็ดก็ใหญ่เกินเห็ดกะตัวใดก็บักใหญ่บักใหญ่
เฮ็ดกะตั้น
นี่กันข้าวเบื่อแล้วเด้อจ้าข้าวเบื่อก็แหลกแล้วเด้อจ้าไปใส่น้ำยานางกันเลย
ปาดลงเลย ใส่น้ำกระเบือลงไปเด้อจ้าเมื่อกี้ก็ มาจับเป็นมือกล้องช่วงเมื่อกี้นี่ให้ไข่หมกจับให้เพราะว่าเอาหลานอาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด็กๆอาบน้ำนุ่งเสื้อผ้า แล้วแล้วแล้วก็มาจับกล้องถ่ายให้ลูกไผ่เป็นคนทำ กับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็มาเติมน้ำยานางลงใส่กับข้าวเบือ
ไปเลย
อ้าว
ต้องคั่วหมู
นี่เขาก็มาคั่วเนื้อเด้อพี่น้องก่อนอื่นหมดก็เฮามาคั่วเนื้อ
เราใส่ปลาแดก
เอาปลาแดกลงแล้ว
ใส่ ชูรส
เออ ใส่ปลาแดกใส่ชูรสเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง
ใส่เกลือน้อยหนึ่ง
นี่
ใส่รสดีนำเด้อมันจึงมีหอมกลิ่นหอม
เจียงหอม
มักกะใส่บ่มักกะใส่ แนวมันแซ่บหั้นนะ
แซ่บไผแซ่บมัน บ่ได้ใส่สิ่งไข่บ่ได้ใส่ใบขี้หูดเนาะ
บ่
เพราะว่าเฮาออมแล้ววัน
อืม
ออมเลี้ยงเลี้ยงผัก เครื่องแกงเฮากับพี่น้อง มีฮดกระตุ้น เห็ดเข็ม เห็ดอันนี้เขาฮ้องเห็ดตีนแหด แล้วก็มีหมากผักทองมีหมากบวบ ส่วนประกอบตัวนี้ก็คือผักขะแยงนะพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลาย ประมาณนี้ มาถ่ายพี่บัดนี้หมูก็ได้สุกเลยพี่น้องเอาน้ำข้าวเบื่อลงน้ำยานางลงเด้อพี่น้อง
โอ้ครกก็ใหญ่แต๊ะ
พวกนี้ พวกใหญ่ต้องย่อสองมือได้จังแพ้นะบ่ใช่บ่แพ้
ๆอือ เฮ็ดให้มัน
เอาลงเลยบัดนี้
ตอนนี้ เอาผักทองก่อนเด้อ
เอาลงพร้อมกันแล้ววะ
ฟักทอง เออเอาลงบดนี่เลย
เอาลงทีละหน่อย เพราะว่าสิบ่ได้ใส่ปลาแดกอีกเพราะว่าเราใส่ในตอนขัวเนื้อเลยเด้อพี่น้องปลาแดกบ่ได้ใส่เลยน้องเด้อ
ถ้าซีมเบิ่งถ้ามันบ่นัว
มีแต่ซีมปรุงแต่งเราก็ปรุงเอาบัดนี้มันบ่ถ้ามันบ่นัวเราก็ปรุงเอา ลงพร้อมกัน
ใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันหมดเลย ป้าเบิ่งขึ้นหน่อยนะ
ให้เว้าน้อยสวดจานปานนั้นบ่น้อย บ่น้อยแล้ว
เกือบเต็มหม้อใหญ่
พอดีแหละเผื่อมันยอบน้ำ เผื่อมันยุบเผื่อเฮ็ดออกเผื่อน้ำนั่นน้ำไผ่เฮ็ดน้ำหยังออกมันก็
ตอนนี้ก็รอ
ก็พอดีสดนะพี่น้องใส่หลายมันก็สิเปลืองอะไรเปลืองเครื่องปรุง
รอพดนะจ๊ะ
รอให้มันผดบัดนี้
ปิดหม้อ เปิดแล้วบ่
ผดแล้วพี่น้องบวกบวกบวกนะพร้อม่เสิร์ฟเลยได้นี่สุกเลยได้นี่
นี
เอาผักอันนั้นขะแยงลงบัดนี้มีผักอีตู่ก็ใส่ผักขะแยงเอา
ใส่ ใส่เหี่ยวหอมกันเด้อจ้าใส่ไปเยอะๆเลย ใส่ไปเลย
เด้ เสร็จพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟก่อน
โอ้ยหอมแล้วบาด
หอมเลยอร่อยแล้ว
ข้าวฮ้อนๆ
อ่าตัว แบบแซ่บพี่น้องแล้ววันนี้ ถ้าเรากินบัด สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
เออเป็นยังบัดนี้
อย่าเพิ่งอย่าก่อนตีนลงมากะ มาพี่น้องแล้วเลยบัดนี้แกง เลี้ยง สีมือลูกไผ่ ห่อนเข่ากับห่อนแกงกับห่อน ก่อน อันนี้ลูกอ่ะ
ตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
ทุก่อนทุก่อนวางมือก่อนทุ
สบายดีป้า
ทุป้องก่อนบัง ป้องบัวก่อนทุเออทุนั่งลงลงบันนี้
หยุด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  กินข้าวนี่ มีอะไรในปาก
มีแล้วไม่ป้อนแล้วมันมาจะป้อนใส่ป้อนน้ำลัง อืม บางลินแก้มเพิ่นเพียงแดงๆพี่น้องหูหูบ่ ไปลินเครื่องสำอางป้าเพิ่น สีหน้าสีตาบ่ได้ยั่งก่อน อยู่ไทยมากินแล้ว
พี่มานั่งพี่ให้ไอ้นั่งตอนนั้นนั่งพี่ลูกมา
คำมูอยู่ซื่อๆ จะน้อยเจ็บซีนจะน้อย ไปจัดการจะน้อยดูดีๆขยันเจ็บ
ป้อนน้องเยอะ
กลัวมันหยัง ยกตังค์จะน้อย
นี่ฮะหิวน้ำมาก็ความเลย
ศูนย์รวมเด็ก พี่น้องเอ้ย กระพูด ดื้อ
เจาะมา เจาะมา
ป้าน้องนะเด้อหันเด้อมันกินอยู่บ้าก่อนนั่นฮะเออก่อนมันแน่ มาพี่เต้าพี่ขามาขาป้อนมาลูกมา เต้า มาพี่ละบ่ลงน้ำเด้อบ่ลงน้ำเด้อ
บกิน
บ่กิน ฝนตกมืดมืดพี่น้องเอ้ยตกแท้ตกหวาลิ้นแงะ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 อย่าง มืดมือมืดคืน
เออเดี๋ยวเท่าป้อนเดี๋ยวโซกกันนะ อัดระบบประตูหัว ตูหัวหน้าบ้านอัดแล้ว
อันนี้ หัดเดี๋ยวบ่มีงัวดอก
มาเด้อ ไปใช้มาเม มาเร็ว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 
ก้อนข้าวก็ขึ้นแห้ง โอโต้ของแม่เพิ่นป้อนแล้วจึงได้ไป มันบ่อยากไปไหนเออ อ้าย อ้ายน้ำป้อนอยู่พี่น้องเอ้ยกบ
กินได้กินอะไรนี่
มันบ่กินแล้วกินเลยเจ้าค่ะ อืม อันนี้แม่ถาป้อนแม่ถือมา มาน้ำถามาทำมาโต๊ะ ละอันนี้ลูก อันนี้
ก็หันไปโทรหากินดู
ว้าวบ่กินอิ่มแล้วบ่กิน
ของนะ ทางคุณเพื่อนไม่ยอกไอ้ไอ้
อยู่ใกล้อยู่ป่ะบ่
ตายแล้ว
กินดูด้วย น้องชายเอาไปเก็บถุง เนี่ย
กินใส่ข้าวลูกกินใส่ข้าวแม่ป้อน เอาข้าวนี่เอาข้าวใส่เออ
จอกน้ำเข้าไปใส่
ดอกน้ำเจ้า
บ่นะจอกล้างไว้ชามสี่อันไปใส่มือ
เจ๊จักรวดมาฮะ
เฮ้ยมันห่วง ขึ้นมาเฮ้ย
ป้อนได้เถื่อหนึ่งเด็กน้อยป้อนพ่อมโอโต้ กินบุหลาย มันบัดอยากอีกพี่น้องป้อนกินอีก นั่งลงนั่งลงอย่าดื้อ นั่งลงเออ
กินเยอะ
พี่น้องคลิปนี้มาคนนี้ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย